สวัสดีเพื่อนๆชาวฮีโร่ทุกท่านครับนะฮะหลังจากที่ห่างหายการอัดคลิปไปพอสมควรเพราะว่า ไปนั่งวิจัยสิ่งที่พวกคุณน่าจะอยากรู้มากที่สุดนั่นคือเรื่อง rune นั่นเอง นอกจากความเก่งกาจของตัวฮีโร่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฮีโร่ rare ฮีโร่6ดาวก็ตาม
Darkness always penetrates the mind's weakness.
rune มีผลต่อ เกมนี้มากเดี๋ยวเราไปดู rune กันนิดนึง คราวนี้เนี่ย มันก็บอกอยู่แล้วแหละว่า rune อะไรทำอะไร เพียงแต่ว่า บางอย่าง rune บางอย่างที่มันโคตร work กับเกมอื่นเนี่ยแม่งเสือกไม่ work กับเกมนี้นะครับ อย่างเช่น
I feel immense power.
เจ้าอาเธอร์เนี่ยผมบอกเลยผมหมดกับมันเนี่ยไปเยอะมาก เหตุผลง่ายๆเลยผมมองว่าแม่งมีโล่แม่งมีโล่แม่งคือตัวแท้งผมก็ซัดนี่เลยพลังป้องกัน 40% พลังป้องกันเวท 40% ใส่ป้องกันทั้งตัวใส่เลือดทั้งตัวออกมาโคตรจะอึดแต่แม่งโคตรจะไม่ work เหตุผลง่ายๆเลย มันอึดพอมันอึดมันก็สะท้อนเบาพอสะท้อนเบาแล้วสะท้อนเนี่ยแม่งไม่ดูดเลือดด้วยแล้วเราก็ฟันเขาเบามอนแม่งก็ไม่ตายมอนแม่งก็ลุมเยอะๆแม่งอัดเราตายอยู่ดีเพราะงั้น rune ชุดอเนกประสงค์ PVP ได้ขึ้นหอคอยได้ทำทุกอย่างได้ผ่านด่านได้ฟาร์มได้คือ rune ประเภทไหน คือ rune ดูดเลือดและตีแรงนะครับใส่เลือดไว้นิดหน่อยนะฮะ เนี่ยผมจะใส่เป็น Max HP สูงสุด 18% 1 ลูกสีเขียว สีเขียวเนี่ยจะเป็นพวกเกี่ยวกับเลือดเพราะว่ามันเป็นหัวใจก็จะเป็นพวก Critical อาจจะเป็นพวก ไม่ใช่สิจะเป็นพวกดูดเลือดแรงนะครับกับพวกแบบ Max HP นะฮะ สีแดงเนี่ยพลังโจมตี คือบอกก่อนเลยว่าพลังโจมตีเนี่ยทุกสีมีหมดแต่สีแดงบวกเยอะที่สุดนะครับเพราะงั้นพวกพลังโจมตีพลังโจมตีเวท critical คีแรงสีแดงจะ work สุดนะครับสีฟ้าจะเกี่ยวกับพวก skill พวกเวทพลังโจมตีเวท cooldown skill อะไรพวกนี้นะครับจะ work สุดเพียงแต่ว่า ก็ตัวเราไม่ได้ใช้เวทอะเราก็ใส่พลังโจมตี แค่นั้นเองนะครับ ผมใส่เป็น rune HP 18% นะครับดูดเลือด 3% เพราะว่าหา4ดาวไม่ได้มีแต่3ดาว ดูดเลือด 4% เป็น4ดาวนะครับ ลูกใหญ่ใส่เป็นพลังโจมตี21 4ดาว2ลูก นะครับแล้วก็ ดูดเลือดใหญ่นะครับ 8% อีกลูกหนึ่งนะฮะ สีแดงใส่เป็นพลังโจมตี12 3ลูกเลยนะครับ สีฟ้าพลังโจมตี 9% นะครับ3ลูกเช่นเดียวกัน มาดูนิดนึงนะครับ
Darkness always penetrates the mind's weakness.
HP ผม 62,000 เพราะว่าใส่บวก 18% ไปลูกหนึ่งนะครับพลังโจมตีเนี่ยเห็นไหม 14,000 พลังป้องกันตอนแรกเนี่ยครับบอกเลยว่าผมทำทะลุไปถึง 18,000 แล้ว ไม่ได้ช่วยเฮี้ยเลยโดนเขาตีตายอยู่ดีตอนนี้ก็เลยเหลือ 9,000 ไปอัพพลังโจมตีแทนแล้วก็ไปดูดเลือดเอาแทน พลังโจมตีเวทไม่ต้องไปสนพลังป้องกันเวท 8,300 มันดูเหมือนน้อยนะแต่ถ้าเกิดคุณเข้าถึงตัวเขาคุณฟันได้พวกตัวเวทแม่งบางพอบางคุณตีแรงตีแรงคุณได้เลือดเยอะขึ้น ชุดนี้คุ้มสุด ผ่านบ้านได้ PVP ได้ PVP นี่เก่งเลยนะครับโอเค คราวนี้มาในพวกประเภทถัดไปพวกยิงไกลหรือพวกโจมตีเวทนะครับหลายคนสงสัยว่าโรบิน
I'll look after myself, so don't worry.
ฮูด หรือจอมโจรคิดนะครับหรือว่าคิงเจอร์เนี่ย ต้องใส่ rune อะไรถึงจะยิงแรง ใส่ rune โจมตีเวทยิงแรงครับนะครับใส่ rune โจมตีเวทยิงแรง ตัวพวกนี้เราแทบที่จะไม่ได้ไปยืนบวกเลยเพราะงั้นผมแนะนำให้ใส่เป็น pure เวทนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมใส่ critical ไว้เพราะว่า เจ้าตัวโรบินฮูดเวลา crit แล้วมัน stun ไม่ว่าจะเป็นตัวตีใกล้หรือตัวยิงไกลถ้าเป็นประเภทเวทโจมตีเวทจะทำให้ attack แรงไม่ว่าจะเป็น skill หรือยิงธรรมดานะครับยิงธรรมดาก็แรงแล้ว นะบอกกันไว้ตรงนี้ พวกตัวเวทแนะนำให้เป็น rune เวท pure work ที่สุด จริงๆผมจะเอาอันนี้ออกนะดูดเลือดเพราะว่าเวลาผมผ่านด่านผมใช้อาร์เธอร์ ถ้าเป็นโรบินฮูดผมเดินยิงอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะเอาออกนะผมจะไปใส่โจมตีเวทแต่ยังหาไม่ได้นะครับ โอ เคคราวนี้
You better not think too lightly.
พ ระใส่อะไรดี
I'll do
พระส่วน มากใส่เป็น
my share
HP ครับนะครับตัว
Your enemy is my enemy.
นี้ HP น้อยต้องดู คิโอพัตตา คิโอพัต ตาอยู่ที่เลือดอยู่ที่ 85,000 อัด
I want to fight someone stronger.
rune HP ถามว่าใส่ rune เวทผสมไปด้วยดีไหมดีทำไมพี่ติไม่ใส่ล่ะเอาไปใส่โร บินฮูดหมดแล้วครับนะครับ rune ค่อนข้างหายากนิดนึง
I want to fight someone stronger.
ถ้าคุณยังไม่มี rune แบบ ยังไม่มี rune ครบเป็นเซตใหญ่ๆเลยก็มีอะไรดีก็ใส่ไปก็ได้นะครับที่จะถามกันมาเยอะมากพี่ใส่พลังป้องกันหรือว่าใส่พลังป้องกันเวทดีผมบอกตรงนี้เลยใส่พลังป้องกันทั้งหมดดีที่สุดประหยัดสล็อตเอาสล็อตไปใส่อย่างอื่น โจมตีธาตุดีไหม มันก็ดีนะเพียงแต่ว่าถ้ามันเจอธาตุไม่ตรงมันก็เหมือนไม่บวกเพราะงั้นผมไม่แนะนำ ป้องกันธาตุดีไหมถ้าเจอแพ้ทางโคตรจะดีถ้าไม่เจอแพ้ทางเสียรูฟรีเพราะงั้นไม่แนะนำให้ใส่ นะครับ จะมี rune พิเศษบางประเภทอย่างเช่นโรบินฮูดเนี่ย โรบินฮูดแนะนำให้ ใส่พลังโจมตีไวไปหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่ายิง3ทีแล้ว
Better not think too lightly.
stun ออกก็ work ดีถ้าใส่โจมตีไวแต่พวกอย่างเวกานอสเนี่ย ไม่ต้องใส่อะไรทั้งนั้นใส่เวท pure ใส่เวททุกลูกโคตรจะแรงนะครับตัวผมยังไม่มี rune ให้เวกานอส ก็ถือว่าเป็น ไขกระจ่างเรื่อง rune แล้วกันใครมีปัญหาอะไรไปถามในกลุ่มของกิล93 HRS ได้นะครับ H ชัว H มา H H H ม้านะครับ H ร้อนนะฮะแล้วก็ R R นี่อะไรวะ R เลียว R ความจริงนะครับส่วน S นี่ไม่ต้องพูดถึง S sex แน่นอนเจอกันคลิปหน้าครับ